สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับรายการคนรู้จริงทางสถานีโทรทัศน์ทีวี 24 นะครับก็เรามาพบปะพูดคุยกันอยู่เสมอๆนะครับเอาความหลากหลายนะครับหยิบประเด็นข่าวบ้างหยิบประเด็นข้อเท็จจริงบ้างนะครับบวกข้อเสนอแนะความคิดเห็นของเรามาพูดมาคุยกันนะครับอย่างน้อยๆก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านผู้ชมนะครับแล้วก็แม้กระทั่งรัฐบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองหลายๆเรื่องเราก็พูดคุยนะครับแต่ได้ความเจตนาดีด้วยความหวังดีในแนวคิดของเราเพื่อนำไปประกอบในการพูดคุยในการคิดนะครับแม้กระทั่งการปฏิบัติเช่นเดียวกันวันนี้นะครับมี2ท่านเราอยู่ด้วยกันกับท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับพรรคเพื่อไทยเขตหนองจอกนะครับท่านไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ หลายเรื่องเหลือเกินวันนี้ นะจริงๆก็เราพยายามจะหยิบประเด็นข่าว
ครับ
นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจกันสักนิดหนึ่งประเด็นการเมืองบางทีพูด
ฮะ
ด้วยความตั้งใจบางทีก็อาจจะไปสะกิดโน่นสะกิดนี่มันก็ไม่ดีนะครับเพราะ
คือไออาจารย์ครับความเข้มข้นนะในการสนทนาเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชมทางบ้านคือต้องการอยากจะให้ เราเนี่ยได้พูดอะไรอย่างตรงไปตรงมา
ครับจริงๆก็พูดตรงทุกวันนี้ก็ยังตรงไปตรงมาอยู่นะเพียงแต่ว่าการตรงไปตรงมาของเราก็มามุ่งในเรื่องของความเป็นอยู่
ครับ
ในเรื่องของวิถีชีวิตบางครั้งเราอาจจะต้องเล่าเรื่องของเราสู่ท่านผู้ชมบ้างนะครับว่าเราอะไรเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเรื่องนะครับโดยปกติถ้าเราหยิบประเด็นทางหนังสือพิมพ์มา
ฮะ ฮะ
มันก็อดไม่ได้ที่จะมาเป็นประเด็นวิเคราะห์นะครับว่าถ้าหัวข้อเป็นอย่างนี้ไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นถ้าเราเป็นยังไงไอ้ความที่เราเป็นนักวิชาการเป็นนักการเมืองมันก็ต้องพูดอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อ่า ความเป็นเหรียญสองด้านเนี่ยนะ
ครับ นะฮะ
คือทุกเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับมันมีทั้งบวกและลบ
นะฮะ
คำว่าบวกลบคือกับ ดังนั้นในสิ่งใดนะที่ว่ามันก่อให้เกิดนะความไม่สบายอกสบายใจนะครับทางพวกเราทางรายการเนี่ยจึงจะต้อง ละเว้นในช่วงนี้
นะฮะ
คนที่เป็นแฟนของรายการเนี่ยบางคนก็ โทรศัพท์มา
ครับ
ทำนองว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเข้มข้นไม่ค่อยแซ่บเท่าที่ควรนะครับ
<laughs> นะฮะ
ก็คิดว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะฮะหลังจากมี แล้วก็คงจะดีขึ้นนะฮะ
ครับก็พูดคุยกันความเข้มมากบางทีก็ไม่ดี สังเกตเวลากินเค็มจัดเผ็ดจัดมีปัญหาโรคไตทันทีนะ
ครับครับ
ลำไส้กระเพาะมันก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะต้องพอดีพอดี
รสจัดรสจัด ครับ
อย่าไปกินรสจัดวันนี้หลายเรื่องเลยไงท่านสส นะครับผมหยิบประเด็นข่าวนะฮะวันนี้ประเด็นข่าวมาพูดมาคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นของปัจจัยรุมเร้าคลังปรับลดเป้า GDP นะครับบอกว่าชี้ยอดเก็บแวตติดลบ 2.5% จริงๆไม่ว่าท่านสสไพโรจน์เองผมเองก็ทำการค้าเรื่องแวตก็พอสมควรนะครับประเด็นดัชนี MPI ต่ำสุดรอบ 14 เดือนนะครับคือเป็นดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม ที่ เขาเรียกว่าเป็นภาครัฐสสอภาษาย่อเขานะครับ ประเด็นหวั่นท่องเที่ยวหดตามเศรษฐกิจโลก
อืม
นะครับอันนี้ก็พูดกันมานานพอสมควรก็ต้องพูดกันอีกนะครับประเด็น เกษตรกรหนีภัยแล้งแห่ทำงานก่อสร้างน่าสนใจ
ครับ
น่าสนใจนะครับ ส่งออกข้าวนะครับพฤษภากระเตื้องขึ้นจริงก็ว่าเดี๋ยวต้องถามสสไพโรจน์นะฮะกระเตื้องหรือไม่กระเตื้องนะหรือกระเบื้องเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพาณิชย์ลุยโปรโมทข้าวไรเบอรี่อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งในแนวทางหนึ่งแล้วก็อาจจะไปแถมในเรื่องของ
ครับ
SMB นะครับปรับหนี้เพียบนะหลังยอดขายครึ่งปีตกไป 40% นะครับ SMB น่าสนใจนะฮะ
ครับ
ใครที่ทำ SMB อยู่หรือแม้กระทั่งพี่น้องเราที่คิดจะทำอะไร นะครับในรูปแบบของ SMB เป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมผมนี่เป็นเลขาธิการ
ครับ
SME แห่งประเทศไทยนะแต่ว่าเป็นสมาคมนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะต้องมาพูดมาคุยกันก็คือในเรื่องของ
ครับครับครับ
Nano Finance ซึ่งปัจจุบัน รัฐบาลได้อนุมัติไปถ้าดูตามข่าวนะครับก็ประมาณ
อืม
5 บริษัท นะครับเรามาพูดในประเด็นกันว่า อย่างนี้มันอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ปรับลด GDP ยอดเก็บแวตลบ 2.5%
ครับ
นะครับจริงๆ 2.5% ของแวตเนี่ยก็ไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
ถ้าในมุมของผมเนี่ยนะ ผมไม่ต้องอ่านข่าวผมก็รู้อะ
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ย
คือก่อนหน้าที่เราจะได้ข่าวจากภาครัฐเนี่ย
ครับ
คือผลกระทบที่เราไปจับจ่ายซื้อสินค้าพบปะพี่น้องประชาชนเพื่อนฝูงนักธุรกิจ เขาก็มีท่าทีออกมาในลักษณะที่ว่า <laughs> เศรษฐกิจนี่มันไม่ค่อยจะกระเตื้องนะ
ครับ
จนมาเป็นข่าวนี่นะครับคือว่าชาวบ้านนี่ไปก่อนหน้านั้นแล้วชาวบ้านบอกบ่นเสียงบ่นเสียงบ่น
ครับ
แล้วก็มาเป็นเรื่องที่ภาครัฐยอมรับว่า ทาง SME ต่างๆอุตสาหกรรม demand เนี่ย demand ในความต้องการของตลาดที่กำลังซื้อมันตก ก็ส่งผลเนี่ยนะครับตามที่ <laughs> ภาครัฐออกมายอมรับเนี่ยนะครับ
คือแวตคือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการซื้อการขาย
ครับ
นะครับ สินค้าบางอย่างถูกบังคับโดยแวตหมายความว่ากรณีที่ใครทำประกอบการค้านะครับมีรายรับปีหนึ่งเกิน 1,800,000 บาท
ครับ
อันนี้กฎหมายบังคับว่าคุณจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวต นะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็ถ้าการซื้อการขายเนี่ยมันลดลง
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวโดยส่วนใหญ่มันก็ไม่มีแวต
ไม่มีเวท
ใช่ไหมฮะ ร้านเล็กๆพูดง่ายๆรายได้ต่ำกว่า1.8
<laughs> ครับ
ล้านก็บางทีนะบางส่วน
อืม
ก็เกิน1.8 ล้านเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้วิธีการอื่นโดยไม่จดแวตนี่ก็เป็นประการที่หนึ่งแต่ที่แน่ๆก็คือ
อ่า
ถ้าการซื้อการขายลดลง
อ่า
วัดลดแน่นอน 100%
อืม
นะฮะอย่างไอสังหาริมทรัพย์อย่างที่ดินเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าแวตนะผมดูตั้งข่าวที่บอกว่า
ครับ ครับ
ที่ดินติดลบทำให้แวตลดอันนี้ไม่ใช่
อันไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ดินเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะคนประกอบการจัดสรรที่ดินเนี่ยไม่มีแวตนะครับเพราะฉะนั้นท่านซื้อบ้านเนี่ย
จะไปขอเขา
ไปขอแวตไม่ได้
แบบไปเคลม
ไปเคลมแวตไม่มีนะครับซื้อบ้านเนี่ยจะมีภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับซึ่งปกติเขาก็จะคิดเป็นลักษณะอย่างนั้นไปนะครับ
เออ ผมเห็นใจนะฮะพี่น้องเราที่ประกอบธุรกิจนะโดยเฉพาะ
อือฮึ นะฮะ
เป็นกลุ่มครอบครัวใหม่เพิ่งแต่งงานมีภรรยานะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็เริ่มนะสตาร์ทที่จะทำธุรกิจเพื่อจะเลี้ยงครอบครัว
ครับ
วันนี้มันฝืดเคืองนะคือโดยเฉพาะที่เจ้าใหม่ๆไอ้เจ้าเดิมๆเขาอาจจะมีทุนเก่านะก็กินไป
อือฮึ ครับ อือฮึ
ไอ้เจ้าใหม่ๆที่อาจจะไปขอ OD Bank นะหรือไปกู้ยืมเงินนะเพื่อมาทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมเห็นใจนะฮะ
ครับ
เด็กใหม่ๆที่ไฟแรงเนี่ยอยากจะทะเยอทะยานอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อือฮึ
ทำไปแล้วเนี่ยมันมีอุปสรรคก็อย่างที่ว่านะว่าคืออำนาจการซื้อเนี่ยมันลดนะ
อือฮึ
คือจะเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยลดการใช้จ่ายคือเป็นห่วงว่าเงิน จะหายากในอนาคต
ครับ
จึงไม่กล้าใช้จ่าย
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ส่งผลเนี่ยนะครับว่าใครที่ไปเป็นเริ่มต้นสตาร์ตตอนนี้นะครับ
อือฮึ
ผมเห็นใจนะเด็กใหม่ๆเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ปรารถนาที่ว่าอยากจะให้ลูกหลานไทยเราเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน
ครับ
ขึ้นมาเรียนจบมาก็ไป ทำงานกินเงินเดือน
มีเงินเดือน
คือมันไม่จีรังยั่งยืนหมายถึงว่าไอ้ความก้าวหน้าการเติบโตของประเทศเนี่ย มันต้องเชื่อมโยงกับระบบธุรกิจต้องยอมรับตรงนี้นะครับ
ครับ
ถ้าทุกส่วนเลยเนี่ยถ้าเราไปมุ่งแต่หวังว่าจะไปเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ไอ้คนที่จะไปเป็นผู้ผลิตนะฮะที่จะไปเปิดโกด
อือฮึ
เกิด GDP ขึ้นมาในระบบเนี่ย
อือฮึ
มันเกิดน้อยนะมันเกิดน้อยคือมันมียักษ์ใหญ่อยู่แล้วก็ปล่อยไปเรื่องเงินเดือนให้สวัสดิการพนักงานนะแต่ไอ้ผลผลิตมวลรวมเนี่ยมันจะต้องมีการหมุนเวียนถูกไหมฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึอือ
ไอ้อย่างนี้ก็คือจาก A ไป B จาก B ไป C ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมว่าเนี่ยเป็นเล็กๆกระจายกระจายกันทั่วทุกหัวระแหงเนี่ย
ครับ
ระบบมันจะโฟล์มันจะหมุนเวียนและการจับจ่ายซื้อสินค้า เราจะเห็นว่าเมื่อยุคสมัยประมาณสักปี 44 จะได้
ครับ
ตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยเข้ามาเขาก็มาทำเราจะเห็นข้อแตกต่างนะคือจากตอนนั้นต้มยำกุ้งใช่ไหม
อืม ครับ
พอเข้ามาปุ๊บมี vision ในการบริหารประเทศ management คิดใหม่ทำใหม่เห็นเลยเห็นภาพนั่นแหละครับถ้าใครฟังที่ผมอธิบายไม่เคลียร์
อือฮึ ครับ
ดูจากตั้งแต่ปี 43 พอมาปี 44 พอมีการเลือกตั้งในขณะนั้นที่เราใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 40 เนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับผมเห็นว่ามันดีไปหมดนะ
อือฮึ อืม
ร้านค้าตลาดดูมันคึกคักนะอาจารย์นะ
อือฮึอือฮึ
ไปไหนๆรู้สึกว่า ใบหน้าคนยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่ามันมีทางหารายได้นะครับ
ถูก ถูก
คนพอเรามันมีสตางค์ก็ไม่เครียดนะ
กัดก้อนเกลือกินสมัยนี้มันใช้ไม่ได้
มันไม่ได้ <laughs> คนเขาก็มีอาการดิ้นรนนะครับแล้วก็ส่งผลให้ในขณะนั้นเนี่ยเห็นภาพนะครับที่พวกเราอธิบายเนี่ยยังไม่เคลียร์ดังนั้นถึงจะพูดในเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่ผ่านมา44มาถึงปัจจุบันนี้นี่เท่าไหร่แล้ว2558ใช่ไหม
ครับ อือฮึ ครับ
ก็10กว่าปี
10 กว่าปี
เนี่ยเราจะนึกได้นะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่ยังจำได้10กว่าปีก่อนเนี่ย
ครับ
ว่าสภาพไอ้จากปี43มาเป็น44เป็นยังไง
อือฮึ
44ไปถึง45เป็นยังไง
อือฮึ
45 46 47เป็นไง48เป็นยังไง
ครับ
เราเห็นว่าเห็นนี่มันนี่ครับคือเรียกว่า
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันมีการ management แล้วก็ส่งผลให้เงินมันหมุนเวียน
ครับ
นะครับที่เราจะเห็นไอ้การโฆษณาทางทีวีทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ที่ว่าเงินกำลังหมุนไปหมุนไปนะ
ครับ
จากโรงงานปลากระป๋องใช่ไหม <laughs> โรงงานก็จ้างพนักงานอะไรเงี้ยนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็โรงงานก็ไปซื้อวัตถุดิบมันหมุนไปหมุนมามันก็เกิดอะไรฮะมันเกิดการหารายได้มันเกิดการซื้อขายรัฐก็ได้ภาษี
เป็นวัฏจักร ครับ อือฮึ พวกนี้หมุนแล้วงอก
ครับนี่คืออธิบายง่ายๆนะครับแล้วก็ไอ้ปรากฏการณ์นี้มัน10กว่าปีผมคิดว่ายังอยู่ในความทรงจำ
มันไม่ได้หมุนแล้วหด ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยคงจะคิดตามผมไปว่าบรรยากาศอันเป็นความสุขอย่างนั้นนะครับ
อือฮึ
คือไม่ต้องไปพูดอะไรว่าจะทำอะไรความเอาเป็นว่าให้คนเขาอยู่ดีกินดีคำว่าอยู่ดีกินดีในความหมายของผมนี่หมายถึงว่าทุกอาชีพ
อืมอืม
ไม่ว่าพี่น้องเกษตรกรทำไร่ทำนาพี่น้องก็จะต้องมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพแล้วก็เหลือไว้เก็บส่วนหนึ่งเพียง เล็กน้อยก็ยังดีนะครับคือไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยไอ้ข้าวก็ไม่ได้ตามที่ต้องการข้าวก็ตกต่ำภัยแล้ง
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะไปขายข้าวเปลือกข้าวเปลือกก็ถูกแต่ไปซื้อข้าวสารมากินแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะฮะ
เราจะเห็นว่าไอ้ความแตกต่างความเหลื่อมล้ำอย่างนี้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นมากมายนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในยุคที่เราเห็นการเปลี่ยนผ่านคือจาก 43 มา 44 เนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าไอ้เสถียรภาพของพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าคนทั่วไปเนี่ยเห็นว่าเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับยอดการซื้อสินค้าบริการนะครับ สินค้าทั่วๆไปไม่ว่าจะจำเป็นไม่จำเป็นนี่ขายได้หมด
อืม
นะครับผมเคยไปถามนะไอ้ร้านที่เขาทำผมผู้หญิงเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีอะไรมีทั้งนวดหน้า มีทั้งแต่งหน้าอะไรทำลงทำเล็บเนี่ยเขาบอกในยุคนั้นเนี่ย
อือฮึ
ต้องหาพนักงานเพิ่ม
ถูกอือฮึการ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เราหยิบยกมาในรายการเพื่อให้
บริโภคน้อย
ท่านผู้ชมได้คิดตามกันไปนะครับ
ผลิตก็น้อยตามครับผมเห็นด้วยอยู่ประการหนึ่งคือกระบวนการที่อย่าสร้างมนุษย์เงินเดือนมากนัก แต่ว่าโอเคการไม่สร้างมนุษย์เงินเดือนมากนักเนี่ยมันก็ต้องสร้างภาพวิธีคิดในเชิงการบริหารจัดการหมายความว่าการค้าโดยเฉพาะยิ่งการค้าขายแต่มันก็ไม่ง่ายนักท่านสส
ครับ
การเป็นพ่อค้าเนี่ยผมเองนี่นะจากอันนี้จากตัวผมเองเลยนะเมื่อวันนี้มาทำธุรกิจอยู่เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากเดิมก็คือสมัยผมเรียนเนี่ยรู้ไหม
ครับ
ผมเนี่ย ไม่ได้ใช้เงินทางบ้านเลย นะครับเอา ไปขายมุ้งอ่ะแต่ก่อนท่านอยู่หนองจอกใช่ไหมล่ะไอ้แขกที่แบกมุ้งขายน่ะ
ขายมุง <laughs> ครับครับ แบกมุ้งขาย
นั่นลูกน้องผมนะแต่ก่อนน่ะ
ลูก
ผมตื่นเช้ามาตีสี่ผมไปโรงงานมุ้ง
<laughs> เออ
แล้วก็ไปเอามุ้งมา
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ให้แขกเอาไปคนละ10หลัง10หลัง10หลัง
อืม
นะครับ พอขายมุ้งตอนเย็นก็เก็บมาขายได้แกคิดกำไรหลังละ10
อืม
บาท คือเริ่มมาจากตรงนั้นคือนั่นคือการค้ามันต้องเริ่มจากอย่างนั้นมันไม่ใช่ง่าย
อืม อืม
นะครับหลังจากนั้นก็มาทำอีกทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์สมัยก่อนในน็อกดาวน์ขาวๆที่เขา
ครับ
ไอ้ที่โฟเมก้าซิงค์ล้างจานนะโรงงานผมทำนั่นนะ
อืม ครับ
ตะเกียบไม้จิ้มฟันที่ทำในไม้ไผ่ผมเป็นเจ้าต้นๆของประเทศ
ปัจจุบันยังทำไหมครับ
เลิกหมดแล้ว
อืมอืมื
ค อเปลี่ยนคืออะไรวิธีคิดนี่กำลังจะพูดถึงว่า ในเชิงการค้าบางอย่างต้องปรับเปลี่ยน
อืม
ณภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
ครับ
นะครับภาวะแต่โรงงานตะเกียบพอตอนหลังมุ้งเนี่ยพอจบ นะครับตอนนั้นมันเรียนเนติบัณฑิต
ครับ
แล้วก็ทำ ขายมุ้งอยู่ไปถามหมอดู
อืม
หมอผมจะจบเนติบัณฑิตไหมหมอดูบอกว่าไม่มีทางอ่ะบอกทำไมอ่ะผมผ่านเทอมแรกแล้วนี่ เนื่องจากว่าสมองคุณคิดแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวทุกคืนคุณไม่มีทางจบนะครับก็เลยเลิกขายมุ้งแล้วก็เปลี่ยนมาตลอดเพราะฉะนั้นในเชิงธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้คิดณเวลานี้แล้วก็ทำได้เลย
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องปลูกฝัง
อืม
นะครับรัฐบาลต้องปลูกฝังนะครับณเวลานี้ถ้าไปหารายได้ทางเดียวเนี่ยนะ
อืม
ไม่มีทางเลย นะครับไม่มีทางที่จะมาจุนเจือในลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะ การแก้ปัญหาในเวลานี้เนี่ยผมว่าต้องหารายได้หลายทาง
อืม
ผมนี่วางแผนมาตั้งแต่ท่านสสผมวางตั้งแต่ต้นนะผมแต่ก่อนผมทำสำนักงานทนายความก็ทำ
ครับ ครับ
สอนหนังสือผมก็ทำ
ครับ
นะครับผมไปทำคอนโดมิเนียมผมไปโน่นเลย
อืม
ผมไปทำหมู่บ้านจัดสรรฉีกไปทำโรงแรม
ครับ
ไปขายสมุนไพร คือผมมองว่า ภาวะบางอย่างมันมีขึ้นและมีลง10 ปีขึ้น10
อืม
ปีลง เพราะฉะนั้นถ้าไอ้ตัวนี้ตกตัวไหนมาช่วย
อืม
นี่คือการบริหารจัดการที่ผมทำอยู่นะผมจึงพออยู่ได้นะ
ครับ การผลิตของเราเนี่ยโดยเฉพาะ ที่ทำส่งออก
ครับ
วันนี้เรื่องของ ทางเรื่องของ GSP ก็ได้ข่าวดีมาเมื่อเช้าเห็นว่าสหรัฐใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาเปิดให้อีก5ปี
นะฮะ
คือเรื่องของสิทธิพิเศษนะฮะเรื่องของภาษีที่เราส่งไปประเทศอเมริกา
ครับ
แต่ EU ก็ยังไม่ได้ให้สิทธิพิเศษกับเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องข่าวดีนะครับสหรัฐก็เป็นคู่ค้าของเราที่สำคัญเหมือนกันนะสินค้าเราหลายรายการก็ไปอยู่ที่อเมริกา
ครับ ครับ อ่า
ก็ยังโชคดีฮะที่เรายังมีช่องทางคือสหรัฐเนี่ยก็ยังให้โอกาสเราเริ่ม ตอบจากนี้ไปอีก5ปีนะครับก็เป็นข่าวดีเมื่อเช้าผมก็ได้ฟังทางรายการสถานีทางช่องหนึ่งนะครับก็ได้พูดในเรื่องของ
อืม ครับ
สหรัฐนี่เขาได้ให้โอกาสไทยนะครับในการต่อเรื่อง
อืม
GSP ไปอีก5ปี
ก็จริงๆแล้วผมว่าไทยต้องช่วยไทย
ครับ
ไทยช่วยไทยในที่หมายความว่ารัฐบาลต้องไปช่วยแต่ก็ช่วยอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่บางอย่างเนี่ยการกระเตื้องอย่างเอาง่ายๆอย่างเงี้ยถามว่าการจะลงทุนเนี่ยต้องใช้อะไร
อืม
นะครับ หลักการลงทุนผมเคยพูดอยู่เสมอคือหลัก 4M
อืม
1 คือ man คือคน
อืมอืม
2 ก็คือ money ก็คือเงิน
ครับ
3 management คือการบริหารจัดการ 4 สุดท้ายคือ
ครับ
marketing ไอ้สี่ส่วนเนี่ยแม้จะส่งเสริมให้คนลงทุนในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คุณต้องคิดถึง 4 ประการให้ได้1 man คนอาจจะพอมีอยู่
อืม
นะครับคนคิดจะทำการค้าตัวเขาแล้วโอเคเขาขอทำด้วยตัวเขาเอง
อืม ครับ
นะครับโดยไม่ต้องจ้างใครแต่ว่าถามมีเงินหรือเปล่า
ครับ อ่า
ถูกไหมฮะคิดได้ แต่ไม่มีเงินลงทุนต้องคิดแล้วเอ๊ะเราจะหาวิธีการหาเงินให้กับประชาชนอย่างไรอย่างสมัยพรรคเพื่อไทยแต่ก่อนเนี่ยผมชอบนโยบายแล้วกองทุนหมู่บ้าน
ครับ ครับ
1 ล้านบาทเนี่ยผมถือว่าเนี่ยคือ
อืม
manage money
อืม
ที่เอาไป support ตัว man คือคนเนี่ยบุคลากรเขามีอยู่แล้ว
เพราะคนเหล่านี้เข้าถึงแหล่งเงินลำบากด้วย
ถูกเขาเข้าถึงแหล่งเงินไม่ได้พอเข้าถึงแหล่งเงินไม่ได้วิธีการที่ง่ายที่สุดนั้นก็คือจัดกองทุนหมู่บ้าน
อืม
และให้ประชาชนทำมาค้าขายที่ผมชอบนะคือ
ครับ
ผมทำการค้ามาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่อายุ11 ขวบอะ
ครับ
ถูกไหมฮะ เรา get ทันทีเลยว่าโอ้ใช่เลยอย่างเงี้ยใช่เลย
อืม อืม
นะครับ management การบริหารจัดการ อันนี้ก็ต้องส่วนหนึ่งต้องภาครัฐต้องเข้าไปสอนถ้าสอนภาครัฐต้องรู้จริง
อืม
โอท็อป ขึ้นทะเบียนยากไหม ก็ต้องมาดูแล้วว่า ทำน้ำพริกนะครับทำน้ำผลไม้ขายคุณทำยังไงให้เขาขายได้
อืม
ง่ายแต่ขณะเดียวกันนั้น
อืม
ไม่มีโทษคือผู้บริโภคปลอดภัย
อืม อืม
รัฐต้องเข้าไปรักษานี่คือ management อย่าไปคิดแต่ว่า
อืม
management คือแหมมานั่งทำบัญชี ถูกไหมฮะการบริหารจัดการเขียนแบบอันโอเคมันอีกระดับหนึ่ง
อืม
นะนี่คือสิ่งที่ภาครัฐจะต้องลงไปดูในการช่วยนำภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ วันนี้เนี่ยนะครับอ่ะท่านขายน้ำไอ้อะไรนะ ใบบัวบกอ่ะ
ครับ
ช่วงนี้น่าจะขายดีนะเพราะมันช้ำในกันเยอะ
ครับ
ถูกไหมฮะใช่ไหม
<laughs> อากาศร้อนแก้ร้อนใน
ทำยังไงจะให้เขามีโอกาสขายน้ำบัวบก
อืม
ใส่
ขวด
ขาย